ยายไม่ต้องเรื่องเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะด้วย เสร็จแน่นอน
คุณยายโมโหอยากทำก็อดซิลล่า ตาตาบอกทำตีนก็อดซิลล่าก็พอยายายไม่ยอมจะทำทั้งตัวเลย บอกเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะเรื่องมาก
เอาเข้าไป
อ่ะเคเคมา ได้แล้วน่ะอีกนิดเดียว ได้ก็อดซิลล่าแล้ว เคเคจำไว้นะว่า
ดูแอบกินเหรอ
อ่ะเคเคมานี่มา มันก็ติดไปอย่างนี้เลย ติดแบนๆอย่างนี้นะ มาเคเคมาช่วยกับยายๆเราตัดเลยแล้ว ช่วยยายมาเร็ว เคเคมาตัดเองเลยอ่ะ ตัดตามแบบเลยนะ ตัดตามแบบเลย ไม่ต้องกดแรงก็ได้เดี๋ยวมีดเสีย อันนี้ก็เสร็จไปอันหนึ่งแล้วเสร็จตอนนี้ด้วยอีกนิดหนึ่ง นี่เดี๋ยวหางไม่สวย จับไว้ โค้งอันนี้เราก็ดึงออกไป กันนะเราดึงตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นสิเราทำทีละที step เดี๋ยวโอเค นะก็ทำให้มันสวยหน่อย อ่ะตัดต่อลูกอ่ะ ตัดให้เป็นก็อดซิลล่าเลย โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้ยายช่วยแล้วกันตรงนี้มันยากนิดหน่อย จริงๆมือเล็กๆอ่ะเนี่ยเรากดไปแค่กดนะเราไม่ต้องไปตัดอะไรเยอะเลยกดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เคเคมาดูสิงานของตัวเองอ่ะลูก ไปเก็บรายละเอียดทีหลัง เคเคดูตรงนี้สิช่วยยายตรงนี้ก่อน เนี่ยเราช่วยกัน อันนี้เคเค เหมือนก็อดซิลล่าเลย